แมงดาค่ะ ตำแจ่วแมงดา ตำพริกแมงดาล้วนๆหอมฮวยฮวย เอาไหมพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้าน ไก่พันธุ์ครึ่งลูกครึ่ง ไก่อัน พันธุ์ไข่แหม ของโคราชเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังดอกค่ะ ขั่วพริกใส่นำ เห็นบ่ แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ สลับฉากกับตำแจ่วแมงดานำค่ะทุกคน บ่ต้องวินหัวเด้อ ปลาทูโตเบ้งๆค่ะ ตัวละ30 บาท ตำแจ่ว แจ่วนำป่นนำเด้อ แมงดาใส่สามโตหอมฮวยฮวยเลยพี่น้อง ฉุนขึ้นสมองเลย <coughs> เฮ็ดคลิปมื้อใดฝนตกมื้อนั้น มื้อนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะ เทิงร้อนเทิงอ้าวเทิงพายุ จักอิหยังอากาศ ช่วงนี้ ไผเป็นไข้เป็นหวัดก็ดูแลเจ้าของเด้อล่ะ โคโรนาโคราชก็เพิ่มปริมาณมาอีกแล้ว ต้องกักโตไผมันมีหยังก็กิน บ้านนี้ก็กักตุนปลาร้าค่ะ กักตุนปลาร้า มีปลาร้าเต็มไหเต็มตุก ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ มีข้าวสารอาหารแห้งไว้บ่จำเป็นต้อง แบบของสดในห้างมากมายมีหยัง14 15นี่ เอาตัวรอดได้ก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะ แหลกแล้วเดี๋ยวมาปรุงเนาะค่ะ ย้อนลัดตัดตอนเอานะคะพี่น้องนี่ป่นปลาทู ใส่แมงดาแบ่ง ตำ หอมค่ะ โอ้ยเผ็ด โอ้เผ็ดอีหลีค่ะบักพริกเพิ่น หน่วยบ่เป็นตา เผ็ดกะเผ็ด ป่นเคิ่งโตค่ะพี่น้อง แล้วก็ตำแจ่วแมงดา ใส่แมงดาสามโต หอม ไปฮอดสามโลกเลยพี่น้อง สิบรรยายว่าจั่งใดจั่งสิให้ทุกคนได้กินนำ ร้อนฮอดครกค่ะพี่น้อง ดีแต่บ่ได้เลียสากนะคะ แหม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะ ปลาทูนี่ค่ะ เคิ่งโต นี่ค่ะ ตำแจ่วแมงดา ตำน้ำปลาร้าต้มใส่นะคะ อันนี้แจ่วบอง อันนี้คั่วไก่ คั่วไก่ของคนเมืองโคราช เพื่อนบ้านค่ะ คุณยายใจดีมากๆ เฮาก็ใจดีกับเพิ่น มีหยังเฮาก็แบ่งปันกันกินนะคะ คั่วไก่ คั่วไก่บ้าน เพิ่นไปงาน มาเบิ่งแกงหน่อไม้ส้มกันต่อพี่น้อง ไก่ก็เปื่อยแล้วค่ะ นี่ แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักอีตู่ถิ่มลงไปเลยค่ะ เนาะ แซ่บเป็นตาหน่าย มาเด้อค่ะ นี่ล่ะ มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะ กับข้าวสองอย่าง สามอย่าง แกงหน่อไม้ส้ม ปดบัวบัว ช่วงแรกๆอาจจะบ่มีเสียงแหน่เด้อค่ะ บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง ขี้คร้านเว้านำ เบิ่งสภาพไป ซิมกันเนาะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง จางนิดนึง บ่เป็นหยัง นิดเดียว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อย จบละ ปิดหม้อได้ จบเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ